สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะครับตอนนี้อยู่กับแค่จู KruJazz อีกแล้วนะฮะ หาเกมประหลาดๆมาเล่นอีกแล้วนะ เอ่อปรับเสียงหน่อยแล้วกัน ซาวสัก แปดสิบ เพลงสักเจ็ดสิบแปดโอเค โอ้โหซาวไม่ไม่ได้ยินเลย เก้าเก้าก็ได้วะ เออขอขอพลังชีวิตขอจำนวนตัวแบบ infinity ได้ไหมได้นะเพราะผมแม่งตายบ่อยมากเกมแนวนี้โอเคผมเริ่มเลยแล้วกันกับ Mega Pony ชวิงเยโด <laughs> ก็จะมีศัตรูอยู่นะฮะ Royal Mare นะครับ ลาชลาชแมร์ใช่ไหม Magic Mare นะฮะ Kind Mare Generous Mare แล้วก็ Hornet Mare นะครับเอาตัวไหนดี นี่ดีกว่า Magic Mare แล้วกันนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เพลงมันดัดแปลงมาจากเพลงโพนี่ใช่ไหมครับเนี่ย ไปกันเลย <laughs> ดู Mega Pony ของเราครับ <laughs> เอ้ยโอ้โหอะไรวะ กดยิงแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่ามันยิงไม่ออก เย้ ใครเล่นโพนี่อาจจะคุ้นๆก็ได้นะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีเครื่องวาร์ป เฮ้ยเจาะ เฮ้ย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  มันพุ่งมันสไลด์ไม่ได้นะ มีแต่กระโดดเตี้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หืม เอาแล้วไอ้ไอ้นั่นมันทำมาทำไมเนี่ย ถึงก็ไม่ถึง พี่ชอบ นี่เป็นไงอ๋ออย่างนี้นี่เองนะ อ๋อมันเป็นโลกกลับด้านหรือเปล่า นี่โอ้โหเป็นไงล่ะน้องโพนี่น่ารัก เฮ้ยโอ้โหแม่งโดนทุกทีเลย ไปเร็ว ไปเลยโพนี่สั่ง โอ้ โอ้โห จังหวะยังไงฮะ นี่แหละจังหวะนี้ โอ้ยเก็บเพชรไม่ทันนะ จังหวะมันถอยนี่แหละ อือหือ ไปเลย เมกาโพนี่ซัง ฉันเลือกนายนะ ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปวาร์ปช่วงนั้นแย่เลยนะ มันด่านเมจิกตรงไหนเนี่ยมันดูเทคโนโลยียังไม่รู้ โอ้โห ดูมันคิดด่านครับ อือหือ เร็ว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  เอ้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้เริ่มใหม่เลย สรุปคือกูห้ามไปตรงเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย อ้อย สรุปคือเราห้ามไปตรงเมื่อกี้นะฮะ เย้ ตื้อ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  เย่ โจโจโจ โอ้ย เกมแนวนี้ผมไม่ได้จริงๆเลยนะกดหลบไม่ทันนะครับ ตื้อดื้ออ้าวมึงมาวาร์ปทำไมที่กูจะเก็บเพชร ไอ้เพชรนี่ไปทำไมก็ไม่รู้นะ เอ้ยเอ้ย บังอาจ โย่ นี่ไม่โดนคลัช อ้าวแม่งเกือบพ้น เอ้าเฮ้ย โอ้โห เอาหน้าเอาหน้าม้าของกูเป็นสกิดติ่งหนามมันก็ไม่ได้เลยไง ไปหมดแล้วสมองสมองเกมหาเหวเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดน ออกมา นี่ ตื้อดื้อผมว่าคนดูจะเบื่อกันนะ <laughs> ผมไม่เล่นไม่ค่อยได้เรื่องเลย โย วิ่ง โยโยโยมาน้อยกระโดด ฉันเป็นม้าฉันเป็นม้าอุบาท โอ้หลบได้มานัดหนึ่งอือหลบได้ตั้งนัดหนึ่งแน่สุดยอด นี่ตื้อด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 ื้อ เอ้ยไปก่อนให้มันไปก่อนอ้าวแม่ง ไอ้หัวรวย โย่ นี่อันนี้สบายครับ อันนี้ดิ จริงๆอันนี้มันก็น่าจะสบายผมเสือกโง่เอง เร็ว เยี่ยมมากโพนี่ สุดยอดมากนายคือเมกาโพนี่ แวบ ตื้อดื้อ ตื้อ <laughs> โอ้โหแม่งเล่นจนจะจำเมโลดี้ได้แล้ว โอ้อันนี้ต้องคำนวณดีๆนะจะว้าไปตอนไหน นี่อันนี้ ลงเร็ว โอ้โหสุดยอด อันนี้เราก็ต้องเลือกตอนที่ มันถอยหลังไม่ได้นะเราก็ต้องเอาตอนพุ่งหน้ามา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสุดยอดโอ้โหทัน เฮ้ยกูในที่สุดกูก็พ้นตรงนี้สักที ตอนเล่นตอนเล่นคนเดียวไม่พ้นนะ อ้าวแม่งกูก็โง่อีกแล้ว จะตายไว้อย่างเงี้ย มีบอสลองไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เป็นไง โอ้ยโอ้ย อือไอ้ลูกๆมันนี่น่าจะมีเลือดตกนะ ตื้อ โอ้มันทำให้ผมกระโดดหลบยากมากนะ เอ้ยโอ้ <laughs> กูไม่ถึงแน่นอนบอสอย่างนั้นก็ไม่ถึง มันกดเริ่มใหม่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ย ออกมา เยี่ยม ได้ป๊อกด้วยครับแต่ผมตั้งตัว Infinity ไว้ครับ <laughs> เย่ ฉันคือโพนี่ฉันคือโพนี่เมกาโพนี่ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ สรุปไอ้นกฮูกที่ออกมานี่คือตัวแม่มันปล่อยออกมาใช่ไหมเนี่ย เอ้าโอ้โหโง่อีก เล่นล็อกแมนอย่างโง่อย่างผมนะ ส่วนใครที่อยากได้เกมนี้นะเดี๋ยวผมผมหาลิงก์ตรงไหนแล้วผมลืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเอามาให้แล้วกันนะ ผมถ้าเกิดได้มาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับไม่ก็จะแปะไว้หน้า Facebook ผมเองนะ จะได้เอาไปเล่นกันนะครับ เพราะผมเล่นเกมแนวนี้ไม่ถนัดนะ ตายประจำเลย ตื้อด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 ื้อ เอ้าโอ้โห กูไม่ดูเลย โอเคครับผมไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับ โพนี่ ไม่ไม่ไหวจริงๆฮะ ยากศาสตร์ โอเคครับผมไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ